สวัสดีค่ะกุหลาบบ้านกุลนะคะ เช้านี้อยู่ที่ประมาณ 10:30 นะคะ อากาศก็ร้อนอบอ้าวมากนะคะ เหมือนฝนจะตกนะคะ 10:30 อันนี้เป็นดอกรอบสองนะคะ ก็ดอกมาเรื่อยๆนะคะ สีม่วงค่ะ สวยเลย แมงอะไรเกาะอยู่นะ ดอกรอบสองนะคะ ช่วงนี้ก็ยังอู้ฟู่อยู่ค่ะ ใบก็ยังสวยงามอยู่นะคะ อาจจะมีเชื้อรานะคะ เชื้อราแป้งนี่ <laughs> ยังไม่หายนะคะ ฉีดยาก็แล้วอะไรก็แล้ว เป็นบางต้นนะคะ ไม่เป็นทุกต้นนะคะ โคนต้นก็โอเคค่ะ ไม่มีอะไรปกคลุมนะคะ ของหนูแบบล้นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ โรยขี้วัวไป1กระสอบนะคะ เดือนนี้แหละค่ะ ช่วงต้นเดือนได้ มันเหลือในบ้านนะคะ ใช้ช่วงหน้าหนาวไม่ได้ใช้ ก็เลยเอามาโรยนะ สวนทั้งสวนเลยค่ะ โรยนิดๆเองนะคะ ไม่ได้โรยเยอะ หน้าร้อนไม่ค่อยได้ใส่หรอกค่ะ ส่วนมากจะใส่หน้าหนาวเยอะนะคะ ถ้าเป็นขี้วัว ขี้วัวก็ซื้อถุงสำเร็จนั่นแหละค่ะ ที่เขาอบมาแล้วไม่เป็นไร เนี่ยที่เสาเป็นเสานี่คือกิ่งกระโดงนะคะ เนี่ยยาวขึ้นมาเกือบจะ2 เมตรละ เป็นกุหลาบเลื้อยหมดนะคะ โซนนี้ มีทั้งใหม่ทั้งเก่าทั้งแข็งแรงไม่แข็งแรง แต่รู้สึกว่าโอ้ดีงามนะคะ อันนี้2ต้นนี้เป็นกุหลาบเลื้อยลงใหม่หมดนะคะ ก็ได้กิ่งกระโดงมา สีแดงนี่ต้นเก่าค่ะ ดอกรอบสองก็ดอกจะเล็กลงนะคะ เนี่ยเห็นขาวๆนี่เชื้อราแป้งนะคะ ตรงขั้วนดอกเนี่ย นี่ขาวๆเนี่ย ดอกเล็กลงค่ะนี่ก็มีแมงมากินนะคะเนี่ย ค่ะ อยากกินกินไปไม่หมดหรอก อย่าไปตื่นเต้นมันมากค่ะ หนอนแมลงกับใบไม้ต้นไม้ก็ปกตินะคะ ธรรมชาติอยู่คู่กันอยู่แล้ว กินแค่นี้ไม่ทำให้กุหลาบตายหรอกค่ะ ปล่อยไป อันนี้กุหลาบเลื้อย สีชมพูนะคะ โดนแดดก็ไม่ไหม้หน่อย หน้ามอมแมมหน่อย ถือว่างามอยู่ค่ะ ก็มีกิ่งยาวมัดไว้อย่าให้หักนะคะ เสียดายนะ เผื่อมันจะเป็นกิ่งที่ยาวแล้วก็เป็นกิ่งที่แข็งแรงอาจจะใช้ประโยชน์ได้ในปีหน้านะคะ โคนต้นค่ะ เขียวๆอ่อนๆนั่นคือกิ่งใหม่นะคะ มาการเร็ต <laughs> ก็ตัดแต่งกิ่งไปก็เนี่ยค่ะ ดอกรอบต่อไปก็ดอกเล็กลงค่ะ แต่ถ้าร้อนมากๆนางไม่ไหวนะคะ สู้ร้อนไม่ไหว หญ้าก็มี ปีนี้ปลูกใบนางรักไม่ได้กินเลยนะคะ ต้นใหญ่นี่หนูตัดแต่งกิ่งออกทิ้งไปเยอะมากเลยนะ กิ่งเก่า จะรอกิ่งใหม่แต่ยังไม่เห็นมีอะไรแตกเลยนะคะ เนี่ย แถวเนี้ยตัดทิ้งออกเยอะเลยค่ะเนี่ย แถวเนี้ย รีเซ็ตต้นใหม่ อันนี้คือมุมด้านบนนะคะ ยังไม่มีอะไรโผล่ มีกิ่งตายก็มีนะคะ กิ่งงามก็มีค่ะ เนี่ยเพี้ยไฟลายแดงนี่ก็มีนะคะ ดูใกล้ๆจะรู้ มันร่วงหมดแล้วเราก็เอากรรไกรมาตัดนะคะ ตัดแถวนี้เนี่ย ถ้ามันร่วงหมดแล้ว กิ่งด้านล่างยังไม่มีอะไรนะคะ เนี่ยเชื้อราแป้ง อันนี้ตัดทิ้งนะคะเนี่ย เจอแบบนี้ก็ตัดทิ้งเลยค่ะ ไม่ต้องเก็บไว้ มะเขือเทศ ต้นนี้ก็ ดอกยังพอมีอยู่ค่ะ ในดอกรอบสองนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยค่ะ ดอกจะไม่เยอะเหมือนรอบแรกนะคะ รอบแรกนี้จะสวยงามอู้ฟู่มาก รอบสองก็จะประมาณนี้ แต่ใบสวยนะคะ ไม่ร่วง แล้วก็ไม่เป็นรา โอเคอยู่ค่ะ ถือว่าแข็งแรง แต่กิ่งกระโดงยังไม่มีนะคะ เขาเรียกเอเดนโรสนั่นแหละค่ะ ดูเห็นขี้หนอนนะคะ มันกิน ตรงขั้วดอก เนี่ย แสดงว่ากลางค่ำกลางคืนมันมากินนี่แหละค่ะเนี่ย ช่วงหน้าร้อนก็แนะนำให้ฉีดยา 2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งนะคะ 2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งถ้าขยัน ถือว่าแข็งแรงอยู่ค่ะ ก็มีใบเหลืองใบร่วงเล็กๆน้อยๆธรรมดา อันนี้ก็โคนต้นนะคะ ตรงนี้ก็ปลูกมะเขือเทศไปแล้วค่ะ กิ่งมันยาวหนูก็ตัดแต่งออกนะคะ เพราะว่าหน้าร้อนค่ะ หน้าร้อนก็ไม่ไว้เยอะมาก เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวก็มีฝนมีพายุเยอะนะคะ อันนี้กุหลาบทรงพุ่มนะคะ ไม่ใช่เลื้อย ตัดออกมาหน่อย โอ้จริงๆยาวมากนะคะ เมื่อวานนะตัด มะกะเล็ดค่ะ กะเพรานะคะ 2-3 กระถางนั้น อันนี้ก็ทำการมัดไว้เรียบร้อยนะคะ มีกิ่งกระโดงยาวๆมา3กิ่งนะคะ น่าจะ3เมตรกว่าได้นะคะ ขึ้นไปนู่นแหละ2อันอยู่ตรงโน้น แล้วก็อีกกิ่งหนึ่งอยู่ตรงนี้ หนูมัดเมื่อวาน ต้องมัดเพราะว่ากลัวลม กลัวพายุมานะคะ เนี่ย มัดไม่ได้โน้มอะไรมากนะคะ มัดไว้แบบนี้ เอาแค่คิดว่าไม่หักก็พอ ต้องดูแลอย่างดี สูงขึ้นไปประมาณ3เมตรได้ค่ะ สีเหลืองนะคะ ส่วนสีชมพูนี่ ไม่มีอะไรแตกมาให้นะคะ กิ่งกระโดง ไม่มาปีที่แล้วก็ไม่มา ปีนี้ก็ไม่มานะคะ โซนนี้รู้สึกจะปลูกใหม่หมดนะคะ ลงใหม่หมด ของเก่าตาย ก็โอเคอยู่ค่ะ มีกิ่งขึ้นมาให้ใหม่อยู่ เนี่ยค่ะ มีถั่วฝักยาวด้วยนะคะ มีพริก มีโหระพา มีกะเพรา ชิลิกุสึนะคะ อันนี้ลงใหม่นะคะ ปลูกช่วงหน้าหนาวนั่นแหละค่ะ สั่งมาจากอินเทอร์เน็ต ดอกทนนะ แต่ว่ารอบสองไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ 2ต้น ปลูกคู่กันเหมือนกันนะคะ เป็นพุ่มก็ได้ เป็นเลื้อยก็ได้นะคะ กะเพรา โหระพา พริก มะเขือเทศ จริงๆไม่อยากปลูกเยอะมันบดบังกุหลาบดูสิคะเนี่ย จะได้กินแล้วเนี่ย ดกเลยค่ะเนี่ย ดกเลย มะเขือเทศมีต้นใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ 2ต้นใหญ่ๆนะคะเนี่ย ใหญ่มากเหลือเกิน กลัวไปเบียดไปบังกุหลาบเหลือเกินค่ะ ต้นนี้นะคะใบร่วงมากเลยค่ะ รู้สึกจะเป็นโรคนะคะเนี่ย ขนาดใบร่วงนางก็ยังพยายามจะดอกนะคะ ยังไม่มีอะไรแตกมาให้ค่ะ กุหลาบเลื้อย อยู่มานานแล้วนะคะ ดูข้างล่างใบร่วงเต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูนอกรั้วกันค่ะ อันนี้ข้างในบ้านนะคะ ข้างในสวน โอ้ยร้อนจริงๆค่ะ ต้องออกมากวาดทุกวันนะคะเนี่ยไม่กวาดตอนเช้าก็กวาดตอนเย็นนะคะ ร่วงมาก ก็ยังพอได้ชื่นชมนะคะ สิ้นเดือนมิถุนาค่ะตอนนี้เดือน6นะคะ นี่ขนาดร้อนนะเนี่ย แดด นี่ขนาดแดดไม่แรงนะคะ เดี๋ยวต้องออกมากวาดแล้วค่ะ ร่วงมาใส่บ้านเขาเมื่อวานก็กวาดไปรอบนึงแล้วนะคะตอนเย็น เนี่ย พาชมสวนกันประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะของดอกก็มีของพ่อที่จะกินได้ก็มีค่ะถั่วฝักยาวมะเขือเทศ นะคะ ยังไม่ได้โรยปุ๋ยเลยนะคะเดือนนี้ ช่วงนี้ก็จะใส่ปุ๋ยเดือนละครั้งนะคะเนี่ยถั่วฝักยาวกำลังขึ้นเต็มเลยค่ะเนี่ย เก็บเม็ดไว้เองนะคะเม็ด ซื้อมาจากเมืองไทยครั้งเดียวจากนั้นเราก็เก็บเมล็ดไว้ปลูกเองก็ไม่ต้องซื้อบ่อยค่ะ อันนี้เป็นพุ่มนะคะเป็นแบบพุ่มไม่เป็นเลื้อย อันนี้ซื้อของญี่ปุ่นมาปลูก โหระพานี่ก็ซื้อจากในญี่ปุ่นมาปลูกนะคะกะเพราเหมือนกัน ซื้อที่บาโลค่ะ มีขายเยอะค่ะของไทยอ่ะ ตัวฝักยาวนี้หนูปลูกเกือบทุกปีนะคะ โซนนี้ก็เลยจะไม่ปลูกกุหลาบเลื้อยนะคะรั้วตรงนี้เพราะว่าเอาไว้ปลูกถั่วกิน เวลาเราไปซื้อเขากินมันแพงค่ะ นี่ค่ะแต่ตรงนี้อยากปลูกกุหลาบอยู่ กุหลาบไม่ขึ้นก็ปลูกถั่วใส่ค่ะ อันนี้เลนี่บลูนะคะ ไม่บลูไม่เบลอให้เลย นี่ค่ะ โอ้มีนก อันนี้ในกระถางนะคะ เนี่ย ส่วนที่บ้านก็ประมาณนี้นะคะ จะรกๆหน่อย ถั่วฝักยาว ถั่วพูกำลังดอกค่ะ อันนี้นางกวักนะคะ ขุดออกจากดินแล้วมาใส่กระถาง เริ่มติดดอกแล้วค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็พาชมกันประมาณนี้นะคะ นี่เป็นลูกแล้วนะด้านล่างอ่ะ นี่ค่ะ สีม่วงนะคะ ข้างในเป็นลูกแล้วเนี่ย ใกล้ละ ใกล้ละ ใกล้ความเป็นจริงละ โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ